นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโส วิเศษเสหิ อิเสเสพุทธนาเมหิ อิเมนาพุทธตังโสหิ อิโสตังพุทธปิติหิ อิติปิโสวิเศษเสหิ อิเสเสพุทธนาเมหิ อิเมนาพุทธตังโสหิ อิโสตังพุทธปิติหิ อิติปิโส วิเศษเสหิ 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 อิเสเสพุทธนาเมหิ อิเมนาพุทธตังโสหิ อิโสตังพุทธปิติหิ
อิทังปุญญพลัง ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี
ชาติก่อนก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ตั้งแต่วันนี้
ตั้งแต่วันนี้
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
และเทพเจ้าทั้งหลาย
และเทพเจ้าทั้งหลาย
ทั่วสากลพิภพ
ทั่วสากลพิภพ
และพญายมราช
และพญายมราช
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
ขอเทพเจ้าทั้งหลาย
และพญายมราช
และพญายมราช
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ขอจงเป็นสักขีพยาน
ในการบำเพ็ญกุศล
ในการบำเพ็ญกุศล
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
ในครั้งนี้ด้วยเถิด
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
และขออุทิศส่วนกุศลนี้
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ให้แก่ท่านทั้งหลาย
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี
เป็นญาติก็ดี
เป็นญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
มิใช่ญาติก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
จงโมทนา
จงโมทนา
ส่วนกุศลนี้
ส่วนกุศลนี้
พึงได้รับประโยชน์
พึงได้รับประโยชน์
ความสุข
ความสุข
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
เช่นเดียวกับข้าพเจ้า
จะพึงได้รับ
จะพึงได้รับ
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ณ กาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด
ผลบุญใด
ผลบุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้บำเพ็ญแล้ว
ได้บำเพ็ญแล้ว
ณ โอกาสนี้
ณโอกาสนี้
ขอผลบุญนี้
ขอผลบุญนี้
จงเป็นปัจจัย
จงเป็นปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึง
ได้เข้าถึง
ซึ่งพระนิพพาน
ซึ่งพระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว และเทวดาและพรหมทั้งหมดจนบรรดาและบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน ถึงแม้หากจะบรรดาให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาทั้งพุทธบริษัททั้งหลายทุกหมดนี้ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามทีขึ้นเชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัต ชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต วันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ หาภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานปัจจโยโหตุ